ณป่าลึกกลางธรรมชาติ เงียบสงบมีเพียงเสียงลมและนก สุวรรณสามหนุ่มผู้มีใจอ่อนโยน ใช้ชีวิตเลี้ยงดูพ่อแม่ตาบอดทั้งสอง อย่างไม่ย่อท้อ ทุกวัน สุวรรณสามจะหาน้ำ หาผลไม้ทำอาหาร ป้อนพ่อแม่ที่มองไม่เห็น แววตาของเขาเต็มเปี่ยมด้วยความรักและเมตตา วันหนึ่ง พระราชาเสด็จออกล่าสัตว์ในป่า พระองค์หลงทาง หิวน้ำ และบังเอิญได้ยินเสียงน้ำไหล จึงตามไปดู เมื่อเห็นร่างชายหนุ่มตักน้ำ พระราชาเข้าใจผิด คิดว่าเป็นสัตว์ จึงยิงศรออกไปอย่างรวดเร็ว ศรปักกลางร่าง สุวรรณสามล้มตัวลง เลือดไหลออกมา แต่ใบหน้าเขายังเปี่ยมด้วยความสงบ ไม่มีโกรธหรือแค้น สุวรรณสามกล่าวอย่างอ่อนโยน ถึงหน้าที่ของเขาที่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ พระราชาฟังอย่างสำนึกผิด น้ำตาเริ่มคลอเบ้า พระราชาทิ้งศรลงกับพื้น ก้มกราบขอขมา พร้อมสัญญาจะดูแลพ่อแม่แทนสุวรรณสาม เทวดาผู้คุ้มครองสุวรรณสามปรากฏตัว ด้วยแรงแห่งกรรมดี เทวดาเนรมิตร่างกายเขากลับคืนดังเดิม ด้วยแรงบุญ สุวรรณสามพาพ่อแม่มากราบพระราชา และอธิษฐานให้พ่อแม่กลับมองเห็นได้อีกครั้ง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริง พระราชาทรงเปลี่ยนพระทัยกลายเป็นกษัตริย์ผู้เมตตา สุวรรณสามยังคงใช้ชีวิตเพื่อดูแลพ่อแม่และช่วยเหลือผู้ยากไร้